ขี้หมา_กับพุทธะ ถาม ผมคุยรู้เรื่องอยู่คนเดียวครับ เพราะรู้มาก่อนหมดแล้ว สรุปพระเจ้าทั้งหมดอันไหนจริงปลอม ตอบ ก้อนหิน ขี้หมา มด ตัวแดง แมลงตัวน้อย ก็คือ GoD ล่ะครับ จะเอาสิ่งไหนมาเป็น GoD อีกดีล่ะ ถาม คุณไม่เข้าใจจริงๆ คิดแบบนี้คือสับสน ตีตนเสมอผู้ทรงอำนาจ สายจิตวิญญาณไทยมีแต่วาทกรรมเท่านั้นเอง ตอบ มีสิ่งใดในมวลมหาอนันตจักรวาล ไม่มีพลังแห่ง GoD สถิตอยู่บ้างล่ะครับ เป็นไม่มี ตั้งแต่อณูเล็กสุด กว้างใหญ่สุด สะอาดสุด สกปรกสุด ลองตรึกตรองดูเอาเถิด ก็คุณเป็นคนบอกเองว่า ก็เพราะรู้มาก่อนหมดแล้ว รู้จักเข้าใจ GoD ดีไงล่ะครับ ก็เลยต้องพูดในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ซะดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการเอามะพร้าวห้าวมาขายสวยๆ ผมก็แค่ใช้เพียงลีลาแห่งธรรม หากไม่ตีจิตแรงจะสะดุ้งเข้าถึงพารานุภาพแห่ง GoD ได้หรือ ขอขยายความ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าผมยกตนเสมอ GoD เมื่อเอากล้องส่องลงไปในทุกสรรพสิ่ง ส่องลงในตัวเรา หรือก้อนหินบนดวงจันทร์ ส่องลึกลงไปจะเห็นอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอน นิวเคลียส และอีกมากมาย และลึกกว่านั้นเรียกว่าควาร์ก หรือก็คือความว่าง ในความว่างคือคลื่นและแสง ดังนั้นเราและสรรพสิ่งคือคลื่นแสง คลื่นแสงนี่แหละที่เราเรียกว่า ต้นธาตุ ต้นธรรม พลังแห่งพระพุทธะ พลังแห่ง GoD คือพระผู้สร้าง พระยะโฮวา อิทังปัจจตัง อะเลาะเล้าหมู่ พระบิดา พระมารดาแห่งจิต วิญญาณมวลรวม และอีกมากมาย นามที่เราเรียกขานกัน และทั้งหมดทั้งอนันตจักรวาล ก็ล้วนเกิดมาจากต้นธาตุต้นธรรมแห่งแสงนี้ทั้งสิ้น ที่คุณถามว่าพระเจ้าอันไหนจริงอันไหนปลอม ก็ตอบได้เพียงว่ามีสิ่งไหนที่พระเจ้าไม่สถิตอยู่ได้บ้างล่ะ มันไม่มีนะสิ ทั้งอารมณ์ อากาศ ทั้งรูป นาม ในทุกมิติภพ ในมหาหมื่นโลกธาตุ จับต้องได้หรือไม่ได้ ก็ล้วนมีพลังแห่งคลื่นแสง แห่งพระผู้สร้างนี้ทั้งสิ้น เมื่อเราทุกคนและทุกสรรพสิ่ง ล้วนมีพลังแห่งพระผู้สร้าง จึงมีความเป็นก๊อดร่วมกัน เราจึงเคารพทุกสรรพสิ่งเฉกเช่น เคารพรักตนเอง ฉันคือเธอ เธอคือฉัน อย่างแจ้งจิต ฉันจึงไม่อาจด่าทอน ว่าร้าย ทำลาย เบียดเบียน หรือกินตัวเองไปได้จริงๆหรอก ป่าจงจือจึงกล่าวว่า ขี้หมากับพระพุทธะ ก็คือสิ่งเดียวกัน เช่นนี้นี่เอง ขอบคุณข้อความจากนบอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ หากข้าพเจ้าเสื่อไป ทำให้พี่ๆน้องๆทุกท่าน เกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ